สองจิ๋วไฮยีน่าตัวแสบ แสบซนสุดๆ ไปเลย ใครเห็นล้าพากันรัก ขวัญใจคู่ใหม่กำลังฉายแววดาวเด่นเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไนท์ซาฟารี ท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไปเชียงใหม่เที่ยวที่ไหนดี เดินชมสัตว์ไฮยีน่าลายแถบ สองไฮยีน่าน้อยน้องเอวาพี่ลูน่า ขอเชิญนักท่องเที่ยวนั่งรถเยี่ยมชมความน่ารักและวิถีชีวิตเหล่าน้องๆ สัตว์ที่มาจากทุกมุมโลกรอให้ท่านไปหานั่งรถแบบชิลๆ ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี อย่าลืมแวะไปหาน้องๆ กันนะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา 21 นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ chiangmainightsafari.com สอบถามเพิ่มเติมโทร 053999000 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไนท์ซาฟารี ท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี